พี่ตูพี่ตูได้กินข้าวโพด พี่ตูสวัสดีครับพี่ตู เดี๋ยวนะคะ แมน ข้าวโพดนะคะคุณแม่จ๋าเพิ่งลงนะคะของคุณแม่หกถุง ทาโร่นับข้าวโพดที่เหลือให้หน่อยแม่มองไม่เห็นคอมเมนต์แล้วเอ่อ โทรศัพท์มันจะแบตหมดเดี๋ยวไปเสียบ นับข้าวโพดที่เหลือมันมีกี่ถุง พี่ตู้ขอเสียงหน่อยแล้ว กราบขอบพระคุณคุณแม่พานีเมตตาข้าวโพดนะคะมาฝากพี่ตูนะคะ พี่ตูขอเสียงหน่อยครับผมเร็วขอบคุณครับขอบคุณครับหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอบคุณคุณแม่หน่อยครับเร็ว เฉย <laughs> ขอบพระคุณคุณแม่พานีนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ตูไม่มีเสียงเลยพี่ตู มาอยู่ไกลอ๋ออยู่ไกลไม่ได้ยินเสียงเรามั้ง กางเกงก็เอวหลวมด้วย มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะเพิ่มอะไรไหมคะ
สิบสอง
ฮะฮัลโหลลงเท่าไหร่ ข้าวโพดไม่ใช่หกเองเหรอหกไม่ลงแปด
เขาบอกว่าแปดไม่ใช่เหรอ
หกที่แปดพูดถึงบ้านนู้นด้วย หกถุง
เอาเอาคืนสองตัว
<laughs> ลงเกิน ข้าวโพดหก
สิบสี่
เหลือเท่าไหร่นะ ข้าวโพดเหลือสิบสี่ถุงนะคะคุณแม่ ไปแล้วนะคะส่งเรียบร้อยหกถุงนะคะไม่ใช่แปด ตูไม่มีเสียงเลยนะคะไปแล้วนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่ไปไปบ้านไดมอนด์นะคะต่อไป ส่งแล้ว